ดาคาวีมีนา ตาดีมีกายาดีอีกา นาที สาสามีเดอสามีสองปีตีขามาลี
เออเว้นวรรคเลยนะลูก ถ้าอ่านว่าตีขาแล้วก็หยุดแล้วก็เว้นวรรคมาลีเพราะเป็นคนคนละคำนะคะ
อืม อืม ครับ
พี่ภูรู้จากคำว่าสามีไหมคืออะไร
สามีคือพ่อไง
อืม สามีก็คือ
แม่ครับ
ฮะ
แม่ไอ้ตรงดาวตรงนี้ถ้าใครอ่านเก่งคงถ้าใครอ่านเก่งก็ระบายหมดเลย
ใช่อะไรระบายให้
พิวระบายเองผมระบายเอง
<laughs> โอเคแล้วนี่อ่านว่าอะไรเนี่ยอ่านให้แม่ฟังดิเนี่ย
หัดอ่านให้คล่องแล้วระบายสีดาว
เออคอ
ถ้าถ้าใคร
คอพี่ภูอ่านคอรอองอคลองของไม่เอกคล่องใช่ไหม
เออแม่ครับ
เออ จ้า
แม่ถ้าใครอ่านไม่เก่งก็ระบายหนึ่งดาวถ้าอ่านเก่งถ้าใครอ่านเก่งแต่ไม่ค่อยคล่องก็ ระบายสองดาว
อืม พอยังเนี่ย แรกอ่านหนังสือแรกกับอะไร
เล่นกับทีวี